โอ้ยมีความสุขระลึกถึงหลวงปู่มั่นภูริทัตโตเห็นไหมล่ะท่านเอาชีวิตแลกเพื่อรักษาไว้ซึ่งธรรมซึ่งวินัย เพื่อใครล่ะก็เพื่อพวกเราศิษย์สายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ผลสุดท้ายก็ดังที่เห็น มีแต่ศิษย์สายหลวงปู่มั่นศิษย์สายหลวงปู่มั่นเต็มโลกเต็มสงสารสร้างโน่นสร้างนี่แต่ละพัดหลวงปู่มั่นพาสร้างไหมล่ะ นั่นเรื่องของเรื่องมันไม่หลงเหลือไว้เลย แม้แต่พระวินัยก็ยังไม่รักษาเราจะประกาศบอกว่าเป็นศิษย์สายหลวงปู่มั่นเป็นศิษย์หลวงตาบัวได้ไง นั่นพวกหน้าด้านพวกไม่มีความละอาย นี่การทำลายพระพุทธศาสนาทำลายหลักธรรมหรือวินัยทำลายแบบนี้เขาทำลายกันแบบนี้เดี๋ยวนี้ นี่พวกเรานี่ถ้าพวกเรารวมตัวกันรวมตัวกันนี่รักษาไว้ซึ่งธรรมซึ่งวินัยนี่เหมือนทำสังคายนาตลอดนะลูกนะ ร้อยกองหลักธรรมหลักวินัยอยู่ตลอดพูดเรื่อยๆว่าพระวินัยข้อนี้เป็นอย่างนี้พระวินัยข้อนี้เป็นอย่างนี้เหมือนหลวงปู่สอนลูกสอนหลานนี่ ตัวนี้มันผิดนะอ่าตัวนี้ประเคนตอนนั้นนะตัวนี้ นี่คือทำสังคายนาตลอดด้วยความเคารพพระพุทธเจ้า ไม่จำเป็นต้องให้คนอื่นมายุ่ง เราเชื่อเลื่อมใสเพราะเราเคารพพ่อแม่ครูอาจารย์ทุกรูปผู้ที่เป็นของจริงที่เป็นสังฆังสรณังคัจฉามิในสมัยพุทธกาลที่ทำสังคายนา นั่นของจริงของแท้แน่นอนเป็นอย่างนั้น รักษาไว้จึงหลักธรรมหลักวินัยแต่ละบทแต่ละบาทละเอียดละออที่สุดเล็กๆน้อยๆเก็บกำรักษาไปหมด เดี๋ยวศาสนาอื่นศาสดาอื่น จะประมาทพวกเราว่าเมื่อศาสดาตายแล้วหลักธรรมหลักวินัยจางหายมันควันบุหรี่เห็นไหมล่ะ พระมหากัสสปะเถระเจ้า รวมกับคณะสงฆ์ นี่พวกเราเป็นผู้ทำลาย แต่พวกเราทำลายหลักธรรมหลักวินัยนี่ก็เหมือนพวกเราที่ทำลายศาสนา เฮ้ยพระวินัยมันบัญญัติใหม่หรอก ไอ้นี่แหละมีพระวินัยนี่แหละมันจึงยุ่งยากต้องรักษาต้องยุ่งเหยิง ถ้าจะภาวนาหน่อยก็กลัวผิดพระวินัยว่าก็เลยไม่ได้ภาวนาเปรตผีหน้าที่คิดเปรตผีหน้าที่พูดเปรตผีพากระทำยิ่งระลึกถึงพระวินัยโอ้ยิ่งใจฮึกเหิม เข้าทางจงกรมสละเป็นสละตายนั่นเห็นไหมล่ะพระในสมัยพุทธกาลที่เป็นของแท้ของจริงเนี่ย เวลาท่านพิจารณาธรรมปั๊บท่านระลึกถึงศีลปั๊บเลยศีลไม่ด่างพร้อยท่านก็เกิดปีติ แล้วพิจารณาธรรมก็ตัดสินปัญหาโคนอวิชชาในขณะนั้นเดี๋ยวนั้น ก็เลยพูดให้ฟัง